ไปที่ยโสธรครับ คุณกาญจนา สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ คุณกาญจนาครับ มีปัญหาอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ได้ยินแล้วครับ
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ คือน้องน้องจ้างทนายไปฟ้องแบ่งที่นาค่ะ แล้วทีนี้ตกลงกันแล้วแบ่งคนละครึ่ง แล้วก็พร้อมทางเข้านานี่ก็ให้ใช้ร่วมกันเหมือนเดิม แต่พอไปถึงศาลน้องอยากให้เป็นลายลายลักษณ์อักษร อยากจะให้บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย แต่ทางเข้านาน่ะ เป็นชื่อของพี่เขยค่ะ
ครับ
เราจะถามว่าไงครับ
แล้วยังไงครับ
แล้วทีนี้ที่ดินที่ออกนสสามให้ได้เฉพาะยี่สิบไร่คือ ชื่อพี่กับน้องที่แจ้งศาลตอนนี้คือจะแบ่งที่นาของพี่กับน้องเท่านั้น แต่ส่วนที่เหลือที่ขอทางเข้านาเนี่ยจะเป็นที่ของพี่เขยค่ะ ทีนี้ส่วนที่เป็นของพี่เขยนี่จะเป็นป่าทึบที่สงวนในตอนนั้นเจ้าหน้าที่รังวัดให้บอกไปจับจอง แล้วก็ไปทำแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาเป็นโฉนดนสสี่จอแล้วค่ะ ทีนี้น้องจะขอทางเข้านาแต่เป็นชื่อของพี่เขยเนี่ย จะเป็นคนที่สามน่ะไม่เกี่ยวกับศาลที่แจ้งในวันนั้น พี่เขยจะเซ็นหรือไม่เซ็นนี้ได้ไหมคะ
ทำไมเสียงโทรศัพท์คุณมันมีเหมือนเสียงรบกวนตลอด
เอาเบาเบาเสียงทีวีแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวนะคุณเป็นพี่น้องกันและทะเลาะกันไหมเนี่ย
ไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ แต่ว่าน้องเขาคิดยังไงไม่ทราบค่ะ
แล้ว
เพราะว่า
แล้วไปขึ้นศาลไปขึ้นศาลด้วยเรื่องอะไร
น้องเขาไปขึ้นศาลฟ้องแบ่งที่นาจากพี่ค่ะ ช่วงที่ป่วยน้องก็พี่ก็ไปดูแล
นั่นแหละแสดงว่ามีปัญหากัน
อืม
ไปแบ่งที่นาเนี่ยที่นาเป็นของใครอ่ะที่ฟ้องแบ่งอ่ะ
แต่ ที่นาทิ้งชื่อด้วยกันทั้งสองทั้งพี่กับน้องค่ะ
พี่น้องเป็นจะเป็นมีชื่ออยู่ในที่นาเป็นเอกสารอะไรที่นานั้นน่ะ
เป็นนสสามค่ะ
นสสามกี่ไร่
ยี่สิบไร่ค่ะ
มีชื่อพี่น้องสองคนอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
อ่ารับมาจากพ่อแม่หรือเปล่า
รับมาจากพ่อแม่ค่ะ
รับมาจากพ่อแม่พ่อแม่ใส่ชื่อให้พี่น้องสองคนใช่ไหมแต่ยังไม่ได้แบ่งกันตกลงกันไม่ได้ก็เลยไปร้องต่อศาลใช่ปะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้พอแบ่งแล้วศาลตัดสินหรือยัง
ศาลก็ให้ตกลงกันเอง ก็ตกลงกันแล้ว
อ่าให้
แล้วทีนี้มาติดตรงที่ว่า
ไกลเกลี่ยอ่าไกลเกลี่ยตกไกลเกลี่ยตกลงกันได้แล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ที่แบ่งเนี้ย
ที่แบ่งจบแล้ว แต่มาติดตรงที่ทางเข้านา
จบ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับนะเขาพิพากษาตามยอมเลยแหละอ่าไม่ใช่จบเฉยๆนะ
อืม ครับ
อ่าคุยกันก่อนเนี้ยตกลงกันไหมเอาตรงไหนตรงไหนโอเคตกลงนะพิพากษาตามยอมเลย
อืม
อืมมีคำพิพากษาตามยอมทีนี้ ที่สองแปลงเนี้ย
ค่ะ
แปลงหนึ่งไม่มีทางออกเหรอ
ค่ะอีกแปลงที่ติดชื่อพี่น้องกันอ่ะมันอยู่ด้านในแต่แปลงที่เป็นของชื่อพี่เขยอ่ะจะอยู่ด้านนอกต้องผ่านของพี่เขยไปก่อน
พี่เขยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขยนี่ต่างหากไม่เกี่ยวกับสองแปลงที่แบ่งกันนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้วเราสามารถออกทางแปลงเดี๋ยวนะพอแบ่งกันแล้วปั๊บเนี่ย ที่ทั้งสองแปลงนี้มีทางออกถนนไหมทั้งสองแปลงเนี่ย
มีค่ะมีถนนใหญ่แล้วก็มาติดของพี่เขยแล้วก็ค่อยเป็นที่สองพี่น้องนี้ค่ะ
หน้าถนนใหญ่เป็นที่พี่เขยเหรอ
ไม่ค่ะเป็นที่ของคนอื่นแต่ว่าพี่เขยเอาที่ดินของตัวเองอะแลกกับเจ้าที่ติดถนนเข้าไปถึงได้ถึงที่นาได้ เอาที่ตัวเองแลกเข้า
แลกไป แลกไปเยอะไหมหรือว่ายังไง
แลกแลกก็แลกเยอะอยู่ค่ะ ก็แลกไปทาง
ก็แสดงว่าทั้ง แสดงว่าทั้งสองแปลงอ่ะไม่ถึงถนนนะแต่ว่าเนื่องจากแปลงหนึ่งเนี่ยพี่เขยเขามีที่อยู่ข้างหน้า
อืม ค่ะ
ก็เลยได้ออกแต่ของเราอยู่ข้างหลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกใช่ไหมจะขอออกด้วยได้หรือไม่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ใช้ที่ทำกินก็เที่ยวออกเที่ยวเข้าได้อยู่แต่ว่าเขาอยากจะให้บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ที่ศาล ค่ะ
ทำไมต้องที่ศาลอีกอ่ะศาลตัดสินแล้วมันคนละเรื่องกันนี่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ที่ศาลไม่ใช่เหรอ
ค่ะแต่เรื่องที่ฟ้องนะคือฟ้องแบ่งที่นา
อ่ะแบ่งแล้วจบไอ้นั้นเรื่องจบแต่นี่เรื่องทางเข้าออกคนละประเด็นกันหรือฟ้องไปแล้วเหมือนกัน
แต่พอ คนละประเด็น แล้วทีนี้หนูอยากจะถามว่าไม่เซ็นนี่ได้ไหมเพราะว่ามันเป็นคนละเรื่องหนูก็คิดอย่างนั้น
เอางี้เออใช่มันคนละเรื่องไงมันคนละเรื่องเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิที่จังหวัดยโสธรดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
อืมให้เขา คือที่มันต้องมีทางออกนะเอาอย่างนี้ก่อนนะเอาหลักการพื้นฐานก่อนนะที่มันต้องมีทางออกนะ
อืม
จะออกด้วยการจ่ายเงินให้กับเขาหรือว่าออกเป็นทางจำเป็นก็แล้วแต่ นะครับแต่ถ้า
แต่ทีนี้
นะ
ค่ะ คือทีนี้ เมื่อก่อนมันเป็นผืนเดียวกันไอ้ที่ยี่สิบไร่
อ่าถ้าเป็นผืนเดียวกันถ้าเป็นผืนเดียวกันออกเป็นทางจำเป็นไม่ต้องจ่ายค่าตอบแทน
เป็นผืนเดียวกัน
ออกได้เลยถ้าเขาปิดก็ฟ้องอีกเหมือนกันน่ะ
ค่ะ แล้ว อ่าตอนนี้ตอนนี้คือยี่สิบไร่นี่ขึ้นขึ้นขึ้นได้เฉพาะพี่กับน้องแล้วที่เหลือเป็นที่ป่าทึบป่าสงวนเป็นที่ทึบป่าสงวนและเจ้าหน้าที่รังวัดบอกว่าอ่าใครทำกินอยู่ตอนนี้ให้ไปจับจอง
เอางี้ได้ไหมเอางี้ได้ไหมหลังไมค์ช่วยเขียนแผนที่ดูใหม่อีกทีแล้วกันนะฟังดูแล้วสับสนนะครับหลังไมค์กลับไปก่อนนะโทษทีครับ
อืม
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 พอฟังแล้วมัน
มันซับ
ไปอ้างป่าสงวนอีก
ใช่
นะสับสนสับสนอยู่หลังไมค์หลังไมค์ช่วย
มันมีซับซ้อน ครับ
ส่งเรื่องให้คุณกสินนะ
ครับ
แล้วก็เขียนแผนที่ออกมานะครับจะได้รู้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนแล้วให้ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์เลย
อืม
นะครับ
ครับ